ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่ครับยกที่หนึ่ง
โดยการสนับสนุนของปุ๋ยยูเรียตานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพ กระเป๋าลิกกี้โดยเสี่ยโตโต้ครับ คนหนุ่มรุ่นใหม่ที่มาส่งเสริมวงการมวยไทยอย่างจริงจังครับกระเป๋าลิงกี้อยากได้กระเป๋าสวยๆนะครับ สั่งตัดกระเป๋าแล้วก็ติดแบรนด์ของท่าน โทร 0920656666 ส่วนคนรักรถนะครับไปที่ร้านพาวครับดูแลรถครบจบที่เดียวไม่ว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอย wrap สี car detailing เคลือบเซรามิกฟิล์มกรองแสงและฟิล์มนิรภัยสนใจโทร 0920656666 ขอบคุณวัฒนาฟาร์มครับฟาร์มไก่ไข่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือโดยซีแอดสันป่าตองแล้วก็รถสวยจ่าเจตครับออกรถมือสองต้องรถสวยจ่าเจตนะครับออกรถไม่ใช้เงินทุกสาขารอส่งค่างวดอย่างเดียวนะครับโทร 0863557893
เอาละครับมาดูกันครับคู่แรกของรายการครับ เพชรตัดเพชรครับชื่อนำหน้าด้วยคำว่าเพชรด้วยกันทั้งคู่ครับเพชรฟูจิเจอกับเพชรดำ ถีบไปก่อนครับซ้ายไปครับทางด้านเพชรฟูจิ
ทีมเพชรฟูจิก็มีนายกสร้อยเวียงยองลำพูนแล้วครับ สนับสนุนด้วยฮะ จิตทหารเอกก็มีทหารเอกแล้วครับนำทีมมา มวยค่ายนี้ครับประเภทฝีมือดีแล้วไม่เป็นสองรองใครแล้วครับสายเหนือ มาโชว์ฟอร์มที่นี่ฮะฉายแววเลยครับเพชรฟูจิ แต่เพชรดำนี่ครั้งแรกครับมีโอกาสมาชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
เพชรฟูจินี่เจอมาแต่ละคนนี่ถือว่ากระดูกขัดมันเลยนะครับแต่ว่าเจ้าตัวก็ผ่านมาได้นะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจนะครับ เพชรดำเองก็ เรียกว่าเป็นเมืองมวยเมืองกีฬาแหละครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถ้าเกิดออกจากบุรีรัมย์ไม่มีใครไม่เก่งนะครับน้อยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าสุดท้ายท้ายสุดใครจะได้รับการชูมือ สายเจอสายซะด้วยนะครับดาวรุ่งทั้งกรรมการทั้งนักมวยแหละครับหวดซ้ายไม่ถึงครับเพชรฟูจิ
ขยับเข้าหาครับ ค่อยๆขยับมาไม่ชัวร์ก็ไม่ออกไม่ชัวร์ก็ไม่เข้าเหมือนกันครับนี่ครับเตะซ้ายหลุดไปครับ แต่นั้นเพชรดำกระชับพื้นที่เข้ามาเกี่ยวแล้วก็หวดแข้งซ้ายขึ้นไปครับหมัดซ้ายครับ ปลายหมัดครับของเพชรดำ
มวยฝีมือเหมือนกันฮะเกมอาจจะต้องไปแบบ วัดระยะครับ ดูใจอย่างเชิงกันไปฮะ เพชรดำนี่ประเภทฝีมือฉาบฉวยครับ เหมือนคุณป๋องบอกแล้วครับเมืองบุรีรัมย์ในเมืองมวยครับ ไม่เก่งเขาก็ไม่ปล่อยออกนอกพื้นที่แล้วครับสำหรับมวยจากเมืองบุรีรัมย์ครับนี่ยิ่งอยู่อำเภอกระสังด้วยฮะ บ้านเดียวกับรุ่งแสงตะวันสภาราชฮะค่ายนี้ฮะเก่าแก่ของเมืองบุรีรัมย์ในสายในศึกของเกียรติเพชรเยอะมากมายหลายคนเลยทีเดียว
ยอดไอคิวก็อยู่นั่นนะครับ ตอนนี้ก็โกอินเตอร์ไปแล้วครับยอดไอคิว แหมต่อยซ้ายเตะซ้ายครับแหมบุรีรัมย์ใช่ไหม พยายามจะต่อยคืนนะครับแต่ว่าเพชรฟูจิถีบทำลายจังหวะเอาไว้ครับ ทันกันแน่สนุกแน่ละครับ คู่นี้ไม่ต้องห่วงพักก่อน ความมันรออยู่นะครับแต่ว่าเครื่องยังไม่ติดเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬาส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมเสือกาวยาแนวโฉมใหม่สูตรเพิ่มสารทนกรด3เท่าลดล่อนป้องกันราดำที่สุดของสตรีทแบนด์ต้องที่โนบสยามสแควร์ซอย6โทร 0973567400 Facebook IG ก็ nob.bkk มันนี่โกกรุ๊ปให้เช่าอุปกรณ์มวยงานอีเวนต์เต็นท์โดมโต๊ะเก้าอี้พัดลมเครื่องเสียงเวทีเครื่องปั่นไฟครบวงจรล่ะครับติดต่อมันนี่โก 0884391322 บริหารงานโดยเซียโอการันตีผลงานโดยสจเล็กเมืองนนท์
เอาละครับมาดูกันครับยก2ครับเริ่มจับในแล้วครับนี่ครับวัดความแข็งแรงประลองความแข็งแรงกันเลยครับ เด็กๆแบบนี้นี่ เหนื่อยง่ายหายเร็วครับมีหลายก๊อกครับถีบไปก่อน ขยับเตะซ้ายขึ้นไปครับทางด้านเพชรฟูจิครับ ซ้ายขึ้นมาเพชรดำสับศอกครับ งานไปสั้นๆครับศอกขึ้นมาเหมือนกันครับโอ้โหนี่ครับ มาแบบไหนขึ้นแบบนั้นครับเอาครับตีบิดมาหาเหลี่ยมจังหวะนี้นี่ยังไม่ล้มครับแยกมาก่อน
ไม่ต้องดูใจนานไม่ต้องวัดระยะนานครับยกสองนี่ประลองกำลังกันแล้วครับ บีเข้ามาครับเพชรฟูจิสองเพชรนี่แหละครับอยู่ในสายในศึกของศึกเกียรติเพชรครับ เพชรไหนจะเจอจรัสก่อนกันแต่ว่ามีอนาคตทั้งคู่ครับมาชิงจังหวะมาวางซ้ายมา สายคืนครับ เหลี่ยมเขาก็ให้เห็นบ้างแล้วครับเมื่อกี้ครับอยู่เหลี่ยมนอกต่อจับเพชรดำเมื่อชื่อเพชรดำ ก็เก่งทุกตัวเหมือนกันนะครับนักมวยที่ชื่อเพชรดำแต่ว่าจะมาเก่งกับเพชรฟูจิได้หรือเปล่าคล้องได้ครับมาเอาทรงเอาเหลี่ยมไว้ก่อน
ดูเหมือนมีแผนในใจนะครับ คล้องได้จับได้และแกก็ไม่ยอมตีนะครับ ร้ายไม่ใช่เล่นนะครับเพชรดำดูครับเตะซ้ายมาครับเพชรฟูจิ เพชรฟูจิเริ่มปล่อยของแล้วครับ ถีบเอาไว้ครับเพชรดำครับ ไม่ง่ายสำหรับทั้งคู่แน่แหละครับเอาละครับแข้งซ้ายของเพชรฟูจิ ถีบขวาหมัดซ้ายถีบซ้ายครับของเพชรฟูจิครับเพชรดำขยับซ้ายวืดโดนซ้ายขึ้นมาแต่ก็ยังติดครับ
ใกล้เคียงกันมากๆครับเตะขวาเขี่ยมาซ้ายแล้วก็ต่อยซ้ายครับหลุดไปแข้งซ้ายมาซ้ายขึ้นซ้ายมาครับเกี่ยวแล้วก็ต่อยคืนไปครับเพชรฟูจิครับ ซ้ายครับ โอ้นี่ครับซ้ายกับซ้ายครับคู่นี้ครับชิงจังหวะกันเลยครับหมัดแล้วก็มีแข้งซ้ายครับโอ้โหสวยงามครับดอกนี้ครับเพชรฟูจิ
แกเลือกเล่นเหลี่ยมเล่นจังหวะครับมาพอยกอีกข้างจะก้าวฉากแล้วก็เตะสวยงามครับ สมองมวยนี่ไม่ธรรมดาครับเพชรฟูจิครับซ้ายปักเข้าไปยกบังไว้ก่อนครับเพชรดำก็ไม่ถึงเอา มีโต้มีเถียงกันแล้วตอนนี้ยก2เริ่มเข้มข้นอาวุธเริ่มเห็น ล่าใช้แรงเพิ่มขึ้นตั้งศอกกระแทกครบเครื่องครับเพชรฟูจิคนนี้
นี่ครับ ซ้ายไปอีกแล้วครับ เพชรดำช่วงท้ายๆนี่โดนแข้งซ้ายไปเยอะนะครับ โดนไปอีกหนึ่งครับ มีอีกไหมครับ อัดแม่วืดหมดยก
เอาละครับยก2ที่ผ่านมาครับ จังหวะของเพชรฟูจินี่ครับคิดพร้อมกันครับซ้ายกับขวาคนหนึ่งซ้ายหลังคนหนึ่งซ้ายหน้าครับ แต่ว่าเพชรดำเองก็มีเหลี่ยมมีจังหวะเหมือนกันครับ นี่ฮะอันนี้คิดพร้อมกันแล้วครับซ้ายกับซ้าย เรามาดูมาชมกันต่อครับยกนี้ เชื่อแน่ว่า น่าจะเป็นเกมเปิดตัวโอ้ พูดไม่ขาดคำครับโอ้โหโชคดีที่ไม่โดนนับ โชคดีที่ไม่โดนนับครับ อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการเอาสาวหมัดเลยเพชรดำ ตัดล่าง
แหมทุลักบวกทุเลเลยนะครับในช่วงต้นน้ำของเพชรฟูจิครับ โดนกับปั้นเอาพยายามโต้ดึกคืนด้วยแข้งเอามามุดหัวไม่ได้เหมือนกันนะครับเพชรดำครับ เอาละครับจับตีได้ไหมครับ ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับต้องโมโหแล้วครับเพชรฟูจิเอาเตะซ้ายครับแต่เพชรดำก็ยังมีหมัดตอบโต้อยู่ครับเตะซ้ายครับเพชรฟูจิครับต่อยซ้ายลำตัวครับเพชรดำมาสิครับแบกหมัดบวกครับนี่ของฝากจากบุรีรัมย์ครับกับปั้นซ้ายโดนกับปั้นซ้ายอีกแล้วครับซ้ายไปอีกทีนึงครับจับได้ตีได้ไหมตีได้ไหมตีซ้ายตีซ้ายครับแม่ยืนตัวแข็งครับเพชรฟูจิแม่มีสายไฟฟ้าบนเวทีหรือเปล่าครับ
โอ้ยังไงครับนี่ครับแม่มัวไปมองที่มุมครับทางด้านเพชรฟูจิครับ เอาครับมองที่มุมนี่ทางด้านเพชรดำก็ตีไปเรื่อยเลยครับเอาครับเด้งตีคืนครับเพชรฟูจิ ได้สองเข่าครับเริ่มจับได้ดีอีกทีนึงครับ ยังมองหาตัวช่วยอยู่ครับเพชรฟูจิ ศอกไปรวบไว้วงในเด้งตีครับเอาครับเริ่มเครื่องจักรเริ่มทำงานวงในตีครับเด้งตีเสียบคืนครับเพชรดำ ล็อกได้เปรียบครับเด้งตีครับทางด้านเพชรฟูจิ
ไปแล้วครับต้นเป็นของนายปลายเป็นของฉันไหม ยกนี้ออกสตาร์ทนี่เพชรดำแกเร่งเลยครับเร่งแบบว่าไม่เผื่อเหลือยก4ยก5เลย จากนั้นก็ต้องดูกันยาวๆครับเกมยาวหนังชีวิตเอาแล้วเพชรฟูจิตั้งลำได้แล้วเอาไปควบครับเพชรดำคล้องข้างบนคล้องได้ดีกว่าด้วยครับแต่ว่าดูอยู่ที่พละกำลังแล้วตอนนี้ครับเพชรดำ
แต่ว่าเพชรฟูจินี่ต้องเหยียบคันเร่งแหละครับศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายเอ้า แม่ศอกขวาครับเอาพยายามเสี่ยงศอกซ้ายเหมือนกันครับเพชรดำเพชรฟูจิโมโหครับ ตีซ้ายแยกออกมาครับสมานเทียมดี
โอ้นี่ครับเอาครับมีอารมณ์แต่อยู่บนเวทีนี่ใช้ได้ครับลุยกันต่อครับเตะซ้ายมาซ้ายคืน ขยับไปครับยังไงดีครับเพชรดำขยับมาเจอศอก ทิ่มไปครับตีเด้งตีครับเพชรฟูจิ แล้วก็บิดเหลี่ยมนิดเดียวครับล้มลงไปครับเพชรดำ
นี่แหละครับเหมือนที่บอกแล้วครับว่า จะสตาร์ทไม่เผื่อเหลือเผื่อขาดยก4ยก5ยังมีอยู่ตอนนี้เพิ่งยก3 เพชรฟูจิเร่งแล้วครับ เพชรฟูจิกดแล้วนี่ฮะโอ้โหจังหวะกดคอฮะ
พอได้ลักษณะการจับนี่จับได้เปรียบเลยนะครับ ถีบซ้ายครับ พยายามบวกหมัดนะครับตีเข่าได้นะครับ หมุนมาอยู่เหลี่ยมนี้ อยู่ที่การจับเลยนะครับเบื้องต้นครับ ขยับไปครับ ขยับไป ดักศอกเอาไว้ครับเพชรดำจับอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยครับพอจับอยู่ด้านบนได้นี่ก็ถือว่าสร้างจังหวะตีเข่าได้ดีครับ แต่เพชรฟูจิก็ไม่สนแล้วครับจับตรงไหนก็พยายามยกเข่าตีครับหมดยกพอดี ดูครับหมัดซ้ายนะครับโอ้ย เนี่ยครับ ในสนามนี้ก็เรียกว่า มีเสียงชยันโตกดดันอยู่พอสมควรนะครับ โอ้โห ก็มันเป็นจังหวะที่ต้องตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีแหละครับ
ครับ
แฟนมวยมองอย่างไรครับมองเหมือนกรรมการหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่ในไม่โดนนับนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะจะว่าไปแล้วของเพชรฟูจิ แต่ว่าเพชรดำก็พยายามตอบโต้อยู่นะครับแม้ว่าเพชรฟูจิจะเร่งขึ้นมามาดูกันต่อนะครับยก4ครับ
เอาครับลุยครับวงในเด้งตีครับจับทันทีครับเพชรฟูจิครับ ต้นนี่แรงยังดีครับเพชรดำซ้ายมาครับ ซ้ายอีกทีครับ เอาครับแข้งซ้ายตีเข่าในครับทางด้านเพชรดำครับชิงออกก่อนครับต้นยกเด้งตีคืนครับเพชรฟูจิสองเข่าคีบจับในได้เปรียบแล้วก็เด้งอีกที
ถือว่าทำได้ดีนะทางด้านเพชรดำต้นน้ำในยกที่3นี่ ไม่นับก็น่าจะอยู่ในใจแล้วครับกรรมการให้คะแนนครับ โอ้สมานเทียมดีบนเวทีตัดสินใจยังไงก็ต้องอย่างนั้นแหละครับอยู่ในมือก็เอาแล้วครับยกนี้ เพชรดำพยายามจะ สู้วงในนะครับ เหลี่ยมเข่าเพชรฟูจิตั้งจับศอกไปครับ ไอ้เพชรดำ ออกแรงแล้วครับยกนี้อีกยกหนึ่ง
ก็สู้ยิบตาแหละครับเจอเข่าของเพชรฟูจิเพชรดำตีซ้ายครับเสียงเชียร์ดังเหลือเกินครับ ไม่เหงาแล้วครับเพชรดำ เรียกว่าไม่เดินเดียวดายครับ ศอกซ้ายครับเพชรดำครับศอกซ้ายครับศอกซ้ายครับเพชรฟูจิบอกเอาคอมาเอาคอมาตีเข่าครับจับได้ดีเอาดูห่มตีซ้าย แต่พยายามจะยกบังเอาไว้ โดนคีบกดคอครับทางด้านของเพชรดำ
โอ้นี่ครับจังหวะกินแล้วไม่คายครับเสียบแล้วคาไว้เลยครับทางด้านเพชรฟูจิครับเอาครับเพชรดำเจอแข้งซ้ายซ้ายคืนหลุดไปซ้ายมาอีกทียกบังได้ครับ ขยับต่อหมัดซ้ายครับเสียงเฮดังตลอดแต่เจอคีบคอครับเด้งตี ตีซ้ายครับเพชรฟูจิดิ้นไม่หลุดครับดิ้นไม่หลุดครับทางด้านเพชรดำ
ลูกจับลูกล็อกของเพชรฟูจินี่ ดิ้นยากครับ เพชรดำต้องเน้นหมัดซ้ายก่อนมีศอกแกมเข้าไป เสียงเฮเสียงเชียร์ในสนามยังให้กำลังใจเพชรดำครับ ตีเข้าไปครับมายังมีโอกาสทั้งสองมุมครับเป็นไปได้ทั้งสองมุมและสถานการณ์แบบนี้
แล้วแกขยันด้วยสิครับนี่ครับกองเชียร์ในสนามก็เลยไม่ทอดทิ้งครับ เอาละครับ ดูกันไปครับ อย่างที่เห็นโอ้ยแทงมาบวกหมัดซ้ายคืน สู้ดีมากครับเอาเตะซ้ายดักเอาไว้ครับเพชรฟูจิ เพชรดำก็หยุดไม่ได้นะทีบ เดินต่อนะครับเพชรดำใจสู้สยางครับใจสู้สยางก็เตะขวามาครับเพชรฟูจิแล้วก็โหมเอาไว้
โอ้นี่ครับก็ยังได้ลุ้นอยู่เลยครับ เอาครับ ลุยต่อครับเพชรดำเดินมาเจอเข่าโยนเข้ามาจากเพชรฟูจิครับถีบไปก่อนครับ แต่ดูเดินช้าลงไปครับ เดินช้านี่เพชรฟูจิได้พักหายใจครับต่อยมาครับบังไว้ได้ แล้วดูจังหวะกดไล่แขนครับแล้วก็ยังไม่ตีครับยกบังเฉยๆครับท่านเพชรฟูจิ
เรียกว่าตั้งกำแพงเอาไว้ก่อนแล้วครับเพชรฟูจิการยืนมวยทรงมวยนี่ฮะเตะแล้วขวางเรียกว่าก็เตะเอาทรงเอาเหลี่ยมเตะอีกแล้วครับซ้ายเพชรดำง้างหมัดซ้ายต่อยซ้ายเน้นข้างบนนะครับ เน้นหมัดแต่ว่าเหลี่ยมจับนี่ฮะเพชรฟูจิก็จับได้ดีกว่าตลอด
คือจับแล้วพยายามขืนตัวไม่ให้ล้มแหละครับอ่ะพักกันก่อน
นี่ถือว่าสู้กันได้สนุกเลยครับดูภาพช้าครับ
ครับ นี่ครับภาพช้าครับจังหวะเร่งอีกยกหนึ่งของทางด้านเพชรดำในช่วงต้นน้ำครับ พยายามเน้นศอกเน้นหมัด แต่ว่าบล็อกไว้ได้ทางด้านเพชรฟูจิแล้วโอ้โหลูกนี้ชาร์จได้เขาครับ จังหวะบวกเลยครับเพชรฟูจิ ต้องลุ้นกันยกสุดท้ายนี้นะครับ จบแล้วจะดูแล้วก็จะรู้เลยว่าใครจะได้รับการชูมือถือเป็นมวยคุณภาพนะครับคู่เปิดตัวคู่แรกของเราครับ ยกสุดท้ายครับเพชรฟูจิแดงน้ำเงินเพชรดำ
เอาครับลุยกันต่อครับ ต้นน้ำยังคงน่ากลัวเสมอครับทางด้านเพชรดำครับเอาครับขวางแล้วตีครับขวางแล้วตีครับตีไปก่อนครับพยายามขวางยืดออกมาครับเพชรดำ โอ้เสียงเฮยังดังอยู่ครับ
มวยรองครับตามภาพตามสายตาเลยครับท่านผู้ชม เพชรดำนี่แกฮึดแล้วครับยกสุดท้ายไม่มีแก้ตัวแล้วค้ำได้ครับเพชรดำค้ำได้ค้ำแล้วยกกระทุงเข่ายัดไส้ค้ำแล้วกระทุงเข่ายัดไส้เป็นดอกที่สอง แม่แกโจมตีต้นน้ำได้ดีทุกครั้งนะแทบจะทุกยกครับ เนี่ยดูฮะพยายามฮึดขึ้นมา เร่งขึ้นมาเพชรฟูจินี่คุมสถานการณ์นะครับก็ต้องเอาให้อยู่ด้วยครับ ล็อกไว้ก่อน ตั้งกำแพงครับ เสียงเชียร์ดีเหลือเกินครับเพชรดำ
โอ้ดังมากครับดังมากครับฉะนั้นแล้วต้องลุยต่อครับความหวังยังคงมีครับซ้ายครับแข้งซ้ายทั้งคู่ ขยับมาซ้ายมาแล้วก็เติมแข้งซ้ายขึ้นหมัดซ้ายมาเจอแข้งซ้ายสวนขึ้นไปครับ เพชรดำยังคงเดินถีบไว้ก่อนครับ ซ้ายขึ้นไปครับเพชรฟูจิ ซ้ายอีกทีครับต่อยซ้ายครับเตะซ้ายเจอต่อยซ้ายครับ เกือบเหมือนกันครับเกือบเสียหลักครับเพชรฟูจิ
โอ้ ไม่รู้แล้วครับสถานการณ์แบบนี้ครับผู้แพ้ผู้ชนะประตูเปิดกว้างทั้งสองมุมครับเอาครับเวลายังมีทำได้ทำต่อครับ ทำได้ทำต่ออย่ารออย่าคิดนานเพชรฟูจิจับเอาทรงเอาเหลี่ยมหมุนออกข้าง แต่ถ้าเรื่องทรงเรื่องเหลี่ยมเนี่ยเพชรฟูจิเขาจับได้ดีครับเตะซ้ายมา เพชรดำต่อยลำตัวขวางค้ำดันตีได้ไหมตีเข้ามาครับ ตีได้ไม่ได้แต่เสียงเชียร์เสียงเฮครับ
โอ้นี่ครับเอาครับ ถีบซ้ายแล้วก็โอ้หงายท้องลงไปครับแม่เสียหลักครับขาแข้งอ่อนครับ ถีบอีกทีครับถีบหน้าครับ
โอ้ถีบดอกที่สองนี่ออกอาการท้อแท้เลยครับเพชรดำสตาร์ทต้นน้ำทำได้ดีแล้วก็มีหวาดเสียวมีตื่นเต้นขึ้นมาแต่ว่าพอปลายยกทีไร เพชรฟูจิแกดูครับ มีนาทีทองฮะลูกถีบนี่แหละครับ ทีครั้งที่สามนี่แตะนวมเลย
โอ้โห เรียกว่ามีความหวังเลยนะครับต้นยก จนณตอนนี้นี่ เสียงเชียร์ก็เงียบไปครับ แต่ว่าก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ โดยภาพรวม5ยกนี้ก็ถือว่ามี ปัจจัยแวดล้อมเกี่ยวข้องหลายอย่างด้วยกันนะครับ ดูคนหนึ่งก็ดูมั่นอกมั่นใจครับกราบขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยครับ
<laughs>
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับทางด้านของเพชรฟูจิ ส่วน เพชรดำเองก็เดินจงกรมแหละครับจบครับทุกอย่างจบฮะ
เอาละครับเรียบร้อยครับครบ5ยกครับ
ครับ เพชรดำครับจากกระสังบุรีรัมย์เพชรฟูจิจากขอนแก่นแล้วครับชุมแพแต่ไปซ้อมอยู่เชียงใหม่ ศิษย์ทหารเอก สมานเทียมดี กรรมการชี้ขาดบนเวทีครับ ไปที่มุมแดงครับ เพชรฟูจิ ศิษย์ทหารเอก ยังโชว์ฟอร์มชนะต่อนะเป็นไฟที่5ต่อเนื่องเลยครับสำหรับฟอร์มของเด็กคนนี้ครับติดตามผลงานของเขาครั้งต่อไปจะชกกับใครครับ เดี๋ยวเรามี ภาพการแข่งขันในยกที่ผ่านมาของคู่นี้ให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับกับภาพช้าของเรา
นี่ครับไฮไลท์ครับดูจังหวะสับศอกครับ จุดเปลี่ยนก็คือน่าจะต้นยก3ครับที่โดนอาวุธนี่แหละครับโดนหมัดครับ หล่นแต่กรรมการไม่ได้นับครับหลังจากนั้นเพชรฟูจิก็ มีจังหวะเสียบเอาคืนครับแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงกว่าครับก่อนได้รับการชูมือไปครับท่านนั้นเพชรฟูจิครับนักชกมุมแดงเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับ